จากมันมาเหียงเนาะจากมันยากกู
มีคนตีกันอยู่ในหมู่บ้านครับลุงดวงโอ้ยลุงดวงใจเย็นโอ้ยลุงดวง ลุงดวงลุงดวงลุงดวงใจเย็น
ค่อยเว้าค่อยจากันก็ได้อย่าให้ถึงกับเลือดตกยางออกกันเลย
เย็นบ่ไหวแล้วกล้วย ตามจีบเฮาทุกมือเดึกดื่นค่ำคืนกับบ่เว้นมักมาแอบเบิ่งเฮาอาบน้ำ
พี่เลิศ เจ้าเฮ็ดหยังนั่น
เอากล้วย
ว้าย เราถอดกางเกง
เออเออ
ขี่แล้วก้อนบักใหญ่เลย
ขี่ก้อนบักใหญ่
แม่น
มามื้อนี้มีเงินมาเฮ็ดบุญบ่ล่ะ
เอามาแล้วครับผมนี่ครับ1,000ครับ
โอ้ย
คือบ่ติดคือกัน ไว้
กูไม่พาไปมา
ยังอีก
ไปใส่ไปใส่ไปใส่ ไป
เดี๋ยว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 